ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับพื้นห้องน้ำลื่นรั่วซึมหรือว่าอยากเปลี่ยนกระเบื้องใหม่แต่ไม่สามารถที่จะใช้วิธีปูกระเบื้องได้ทั้งพื้นและผนัง ผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ สีฮีโร่ของ Woodtech ครับ
อืมมันสักๆเหมือนมีเม็ดทรายเลยไม่ลื่นเนาะแบบเนี้ยเนาะชอบชอบ
ตัวนี้จะเป็นสีทากระเบื้อง ทู in วัน สูตรน้ำนะครับ เป็นสีน้ำอะคริลิกชนิดพิเศษ พร้อมทารองพื้นในตัว ก็คือเป็น ทู in วัน สามารถที่จะทารองพื้นแล้วก็สีจริงไปในรอบเดียวเลยนะครับ สูตรน้ำจะไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เป็นกึ่งเงาแห้งไวภายใน สอง ชั่วโมงนะครับ เราสามารถเปลี่ยนสีกระเบื้องห้องนี้ได้ภายใน หนึ่ง วันนะครับผมด้วยตัวนี้เลยสีทากระเบื้อง ทู in วัน ตัวสีเขาจะมีน้ำยาเร่งมาให้ด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นผงกันลื่นที่เราจะผสมลงไปในสีสำหรับทาพื้นนะครับ สีตัวนี้จะเป็นสีน้ำอะคริลิกสูตรพิเศษนะครับ ซึ่งเป็นสีทับหน้าแล้วก็เป็นสีรองพื้นในตัวเลย การใช้งานให้เพื่อนๆใส่น้ำยาเร่งลงไปหนึ่งซองแล้วก็คนให้เข้ากันกับสีนะครับสำหรับการทาผมก็จะใช้ลูกกลิ้งขนสั้นแบบนี้ ก่อนทาให้เพื่อนๆทำความสะอาดพื้นผิวฝุ่นผงคราบสกปรกไขมันต่างๆให้เรียบร้อย หากมีงานต้องซ่อมยาแนวก็ให้ซ่อมให้เรียบร้อย โดยการทาเราจะทาทั้งหมดสองรอบโดยไม่ผสมน้ำนะครับ เนื้อสีค่อนข้างเข้มข้นทาแล้วขึ้นฟิล์มหนาเคลือบทับพื้นผิวกระเบื้องติดทนกันได้ทั้งน้ำซึมแล้วก็เชื้อราเลย ตอนนี้เราก็ทารอบแรกแล้วเรียบร้อยแล้วครับผม จากนี้เราก็ต้องทิ้งไว้สองชั่วโมงนะครับเพื่อที่จะมาทาในรอบที่สอง โอเค เดี๋ยวอีกสองชั่วโมงเจอกันครับผม การทาแต่ละรอบเราต้องทิ้งไว้ให้แห้งสองชั่วโมงนะครับหลังจากทาในรอบที่สองเสร็จแล้วให้ทิ้งไว้ แปดถึงสิบ ชั่วโมงถึงจะเหยียบได้ ส่วนการอาบน้ำถ้าต้องการก็สามารถทำได้แต่ว่าห้ามให้น้ำขังเกิน สิบห้า นาทีนะครับ โอเคผมในรอบที่สองก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้ก็เหลือพื้นนะครับ ส่วนพื้นผมจะใช้เป็นตัวนี้เลยสีน้ำตาลนะครับผมเข้มกว่าเดิมนิดนึงก็เป็นเบอร์ ซี ศูนย์ ศูนย์ สี่ นะครับ ซึ่งความพิเศษของสีที่เราจะเอาไปทาพื้นเนี่ยมันจะมีผงสำหรับใส่ผสมลงไปในตัวสีนะครับ เพื่อให้กันลื่นได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปผสมกันครับผมไปเหมือนเดิมนะครับ เราจะผสมน้ำยาเร่งลงไปก่อนแล้วก็คนให้เข้ากัน จากนั้นก็เทผงกันลื่นลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันอีกรอบถึงจะนำไปทาได้นะครับ ตัวผงกันลื่นจะมีลักษณะคล้ายเม็ดทรายช่วยให้เท้าเรายึดเกาะพื้นได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เหมาะสำหรับบ้านที่มีเด็กหรือผู้สูงอายุที่มีปัญหาห้องน้ำลื่น แต่ไม่สามารถที่จะปูกระเบื้องใหม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็ช่วยลดอุบัติเหตุได้ดีเลยทีเดียวสำหรับการทาก็ทาสองรอบเช่นกันนะครับ ระหว่างทาให้เพื่อนๆคนสีเป็นระยะเพื่อไม่ให้ผงกันลื่นนอนก้นนะครับ สีที่ผสมผงกันลื่นจะดักฝุ่นคราบสกปรกจึงเหมาะกับพื้นที่เปียกมีน้ำไหลผ่าน แล้วก็ล้างทำความสะอาดได้ประจำวันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็แห้งแล้วนะครับผมพร้อมที่จะทาในรอบที่สองแล้ว เหยียบได้ไม่เป็นไรแล้วนะ แต่ว่าก็ระวังระวังหน่อยแล้วกันนะครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวเราทารอบที่สองกันเลยดีกว่า อันนี้ผมแนะนำนะครับ บริเวณที่เราใช้งานมากกว่าปกติก็ควรจะทาให้หนากว่าบริเวณอื่นนะครับผม สีตัวนี้จะแห้งสนิทให้เราใช้งานห้องน้ำได้ปกติหลังจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปแล้วนะครับ หลังจากทาเสร็จในช่วง เจ็ด วันแรกให้งดการขัดถูงดการใช้น้ำยาล้างห้องน้ำทุกชนิด หลังจาก เจ็ด วันใช้งานได้ปกตินะครับ แค่หลีกเลี่ยงการขัดถูรุนแรงเท่านั้นเองครับ โอเคผมก็เดี๋ยวเราทิ้งไว้นะครับผมทั้งคืนเลยคืนนี้นะครับผมก็งดใช้ห้องน้ำนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาดูกันนะครับผมว่า ผลงานจะออกมาเป็นยังไงนะครับผมโอเค บ๊ายบายเรียบร้อยครับผมสำหรับการเปลี่ยนสีกระเบื้องใหม่ทั้งผนังแล้วก็ห้องน้ำนะครับเหมือนได้ห้องน้ำใหม่เลยความแตกต่างระหว่างก่อนทากับหลังทานะครับแน่นอนเลยห้องน้ำเราดูใหม่ขึ้นนะครับดูสะอาดขึ้นนะครับสว่างขึ้นแล้วก็ดูกว้างขึ้นสบายหูสบายตากว่าเดิมเยอะมากนะครับและที่สำคัญนะครับที่พื้นไม่ลื่นแล้วนะครับเหมือนมันมี texture คล้ายๆเม็ดทรายเล็กๆคอยสัมผัสเท้าเราตลอดเวลาที่เราก้าวนะครับผมมันก็จะช่วยลดอุบัติเหตุในห้องน้ำได้ด้วยใครที่มีคนแก่หรือว่าเด็กก็ตามนะครับผมผมแนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยนะครับผมเพราะมันช่วยได้เยอะมากๆนะครับถ้าล้มไปเนี่ยโอ้โหไม่คุ้มเลยนะครับผมแล้วห้องน้ำเป็นจุดที่สำคัญที่ลื่นมากๆเลยด้วยนะครับผมเอาละครับถ้าใครอยากได้สีฮีโร่สีทากระเบื้อง ทู in วัน แบบนี้นะครับก็สามารถที่จะหาซื้อได้ตามร้านค้าใกล้บ้านได้เลยนะครับหรือว่าจะสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมหาลิงก์มาให้สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย
อืมมันสักๆเหมือนมีเม็ดทรายเลย เออสากไม่ลื่นเนาะแบบเนี้ยเนาะ ชอบชอบ